สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นชุดโต๊ะอาหารหินอ่อนค่ะ ที่เรียกได้ว่าสไตล์แบบสวยหรู luxury สุดๆนะคะ กับชื่อรุ่นว่า Royale Gold ค่ะ สินค้าจะเป็นยังไงมีความพิเศษยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยใครชอบโต๊ะอาหารหินอ่อนแบบสวยหรู ขาทองดูสวยเด่นนะคะ ดีไซน์แบบ Luxury Modern เนี่ย ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ กับชื่อรุ่นว่า Royale Gold ที่มีตัวโต๊ะขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร50 เซน ความลึกอยู่ที่ 90 เซน ความสูงของโต๊ะอยู่ที่ 76 เซน ส่วนหน้า top เป็นหินอ่อนสีขาวที่สวยมากๆ เป็นลายหินแท้ธรรมชาติ และในส่วนของขาโต๊ะก็เป็นสแตนเลสสีทองแบบสวยหรู แถมยังรับน้ำหนักได้เยอะ แข็งแรงสุดๆไปเลย และในเก้าอี้ที่มีในเซตเนี่ย จะมีให้ไปถึง 6 ตัวด้วยกัน โดยตัวเก้าอี้จะหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ ซึ่งสีในคลิปตอนนี้จะเป็นสีชมพู แต่อีกรุ่นจะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ ดูสวย modern luxury สุดๆ แบบนี้ วางไว้ตรงไหนก็สวยเด่นเป็นที่สุด กับชุดนี้ราคาเพียง 23,900 บาทเท่านั้น มีจำนวนจำกัด มีของไม่เยอะ ลูกค้าสนใจสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะ โดยรุ่นนี้นะคะพลอยเรียกได้ว่าขายดีสุดๆเลยค่ะสำหรับร้านของเรานะคะ รุ่น Royale Gold อย่างที่เราบอกนะคะว่าจะมีทั้งตัวเบาะสีชมพูนะคะ แล้วก็ตัวเบาะสีน้ำเงินด้วยดูสวยเด่นมากๆแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยว่าตอนนี้กำลังแต่งห้องเป็นสไตล์แบบหวานๆอาจจะสีชมพูนะคะ หรือสไตล์แบบ luxury ไปเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินนะแบบนี้ ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ตามที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของน้องแอดมินค่ะ แล้วก็มีเพจของ Facebook ให้ด้วยนะคะ โดยร้านของเรานะคะมีหน้าร้านค่ะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนสาธุประดิษฐ์ค่ะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ระแวกพระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ และร้านของเราก็บริการจะส่งให้ฟรีนะคะ พร้อมบริการติดตั้งให้ด้วย ทั่วกรุงเทพและก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดนะคะ จะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ ว่าสถานที่ที่จะจัดส่งเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ ใครชอบชุดโต๊ะหินอ่อนสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลย และจริงๆร้านของเรานะคะ ก็มีหินอ่อนอีกเยอะมากๆนะคะ ที่เป็นโต๊ะสไตล์หินอ่อน หรือว่าจะเป็นไม้นะคะ ก็มีเป็นหินกลมหินเหลี่ยม หินสี่เหลี่ยมผืนผ้า หินแบบว่าเป็นหินสังเคราะห์หินเซรามิกก็มีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามร้านของเราไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย